สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับจันทานวิจารณ์บอลนะครับมาพูดคุยกันหลังเกมของคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับวันนี้เรื่องราวนักเตะไทยในต่างแดนดำเนินต่อไปสถานการณ์เป็นยังไงบ้างในตอนนี้สำหรับ3หนุ่มในลีกญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจริญศักดิ์วงกรสุภโชคสารชาติหรือว่าเอกนิษฐ์ปัญญานะครับก็เป็นไปตามที่เกริ่นกล่าวมาหลายคนหลายท่านไปเริ่มกันจากในเจลีกนะครับเจริญศักดิ์วงกรตอนนี้รู้เหตุผลแล้วนะครับว่าทำไมเจ้าตัวถึงหายไปจากรายชื่อของเซเรโซโอซาก้าไปเลยนะครับแล้วสถานการณ์นี้เจริญศักดิ์วงกรอาจจะต้องกลับมาที่ประเทศไทยครับเพราะว่าเจริญศักดิ์วงกรได้รับอาการบาดเจ็บราว1เดือนครับทำให้รายชื่อของเขากับเซเรโซโอซาก้าหายไปเลยหลังจากที่ลงโชว์ฟอร์มอย่างดิบดีนะครับในฟุตบอลถ้วยยิง1จ่าย1โคตรจี๊ดเลยเราคิดว่าทำไมปาปัดถึงไม่ให้โอกาสกับเจริญศักดิ์วงกรกันนะทั้งที่คนอื่นๆก็ไม่ได้ดีเด่นไปกว่าเจริญศักดิ์วงกรมากนักเพียงแต่ว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยมันก็ดันไปทับกับลูคัสเฟอร์นันเดสนะครับซึ่งเป็นตัวเป้งของทีมเหตุผลก็เพราะอาการบาดเจ็บของเจริญศักดิ์วงกรที่โดนเล่นงานอยู่นั่นเองณเวลานี้สัญญาของเจริญศักดิ์วงกรในการยืมตัวเนี่ยนะครับเหลือเพียงแค่1เดือนเท่านั้นก็เป็นเรื่องยากนะครับที่เขาจะต่อสัญญาเอาไว้นอกจากว่ามันพลิกกันจริงๆเขาให้โอกาสหยิบยื่นเพราะเขามองเห็นศักยภาพบางอย่างแล้วค่าตัวของเจริญศักดิ์ไม่ใช่ถูกๆนะค่าเหนื่อยเจริญศักดิ์วงกรที่อยู่ที่นี่ตกราว 500,000 ต่อเดือนนะครับเป็นเรทค่าตัวที่สูงมากถ้าเทียบกับนักเตะท้องถิ่นของเขาครับรั้งเอาไว้ด้วยอาการบาดเจ็บนี้ผมว่าเป็นไปได้ยากกับ1เดือนที่เหลืออยู่ถ้ากลับไทยคิดว่าเจริญศักดิ์น่าจะหอบเอาประสบการณ์มาช่วยทีมได้เยอะเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะยิ่งตอนนี้การเสริมทัพฤดูกาลนี้อุตลุดสุดเหวี่ยงมากหลายๆทีมขยับขยายกันเจริญศักดิ์เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเป้งเลยนะครับในโควต้านักเตะไทยคือแต่ละทีมต้องมีตัวเป้งไว้นะโควต้าไทยยิ่งน้อยอยู่ด้วยฤดูกาลหน้าต่างชาติเยอะนะต่างชาติ5อาเซียน2เลยนะไทยต้องแย่งพื้นที่กันเยอะเลยก็เป็นกำลังใจให้เจริญศักดิ์วงกรในรายต่อมาครับเป็นไปตามที่คาดเอาไว้เอกนิษฐ์ปัญญาวันนี้หายไปจากรายชื่อของเอฮิเมะหลังจากที่นัดที่แล้วได้รับโอกาสครั้งใหญ่ในการลงแข่งขันเป็น11ตัวจริงนะครับแต่กลับกลายเป็นถูกเปลี่ยนตัวออกผมว่าคาดการไว้คือเขามีโอกาสนะ1ครั้งจากการโขกจ่อๆแล้วก็จังหวะหลุดเดี่ยวแต่ล้ำหน้านั่นแหละนะจริงๆหลุดเดี่ยวไปแล้วยิงนะควรจะเข้าในจังหวะนั้นเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเราเห็นกันอยู่แล้วหากนัดนั้นได้โอกาสและแบบจบไม่ได้ได้โดน drop ไปเลยวันนั้นเอกนิษฐ์มีโอกาสจ่อๆโขกออกแล้วก็อีกหนึ่งดอกคือหลุดเดี่ยวยิงติดเซฟวันนี้เอกนิษฐ์ไม่มีรายชื่อกับเอฮิเมะอีกครั้งใจหนึ่งเอฮิเมะก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นแหละเพราะว่าทีมเนี่ยก็อยากฟอร์มดีเรื่อยๆหนีจากอันดับบ๊วยแต่เขาก็ให้โอกาสทุกคนเช่นเดียวกันถ้าให้โอกาสลงเรื่อยๆแล้วฟอร์มยังไม่มาการแทรกซึมเข้าไปจะยากขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเขามีแกนกำลังที่ลงตัวนะฮะฉะนั้นวันนี้ในรายชื่อ11ตัวจริงไม่มีเอกนิษฐ์รวมถึงตัวสำรองด้วยเป็นเรื่องที่กลับมาเหนื่อยอีกครั้งสำหรับเจ้าตัวส่วนในรายของสุภโชคสารชาติตามที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับหลังจากสื่อเหงียนออกมาล้อสุภโชคว่าสุภโชคโดนซัปโปโรทิ้งแล้วล่ะโดนเมินแล้วล่ะแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะทางสื่อญี่ปุ่นก็บอกอยู่ว่าโชคได้รับอาการบาดเจ็บที่ต้นขา นะฮะทำให้พักไปเดี๋ยวสุภโชคจะกลับมาอีกครั้งนะในเกมเจอกับอิวาตะสื่อของญี่ปุ่นว่าเอาไว้แบบนี้เหงียนก็ไม่สืบสาวราวเรื่องก่อนหาช่องมาโจมตีบอกว่าเป็นกรรมของสุภโชคที่ไม่เล่นแฟร์เพย์แต่ความเป็นจริงแล้วสุภโชคร่างกายไม่ดีนะครับวันนี้ก็เลยออกสตาร์ทเป็นผู้เล่นสำรองให้กับคอนซาโดเลซัปโปโรเพื่อดูอาการก่อนว่าเกมมันจะเป็นแบบไหนซัปโปโรส่งบากาโยโก้กับคิมกุนฮีลงนะฮะคู่นี้เป็นคู่ที่ทำให้ทีมคว้าชัยชนะอาราโนะอาโอกินากามุระคอนโดจัดเต็มไปซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมที่ซัปโปโรนั้นรั่วจัดเลยเพราะเกมรับเกมนี้ห่วยมากคือตั้งแต่นาทีแรกโดนขึ้นนำแล้วอ่ะโดยเคนมัตสึอินะครับการขึ้นนำมายังไงการขึ้นนำเนี่ยมันมาจากบอลวางยาวของจูบิโลอิวาตะก็ไม่แปลกใจว่าทำไมจูบิโลอิวาตะถึงยิงประตูได้เยอะนะครับฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว19ประตูเท่ากับหัวตารางเลยนะอันดับ2ยิงเท่ากับอันดับ2อ่ะอยู่อันดับ8แต่ว่าเสียเยอะเสียไป19เพราะว่าบอลมีความหลากหลายมากผมดูจูบิโลเนี่ยทั้งบอลวางยาวทั้งการกดดันสูงวางยาวเนี่ยหลังซัปโปโรหลุดลุ่ยตลอดจังหวะนี้หลุดมานะมงเช็ดมาเข้าทางเขาแล้วก็โดนทางด้านของเคมัสอิเอี้ยวยิงเข้าไปนั่นคือ1-0ลูก2เนี่ยเหมือนกันเล่นมาด้วยลูกฟรีคิกเปิดเข้าในฮะบอลหลุดหัวของผู้เล่นจูบิโลอิวาตะไปแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคนที่เข้าโขกคืออิเอซึมิที่โขกเข้าประตูตัวเองไปอย่างน่าเหลือเชื่ออยู่ดีๆโขกเข้าประตูตัวเองนะฮะเท่านั้นยังไม่พอโชว์ความเหวอต่อเนื่องความเหวอนี้ก็คือการคู่แข่งยิงไกลฮะบอลพุ่งชนเสาแล้วเด้งมาแต่กองหลังซัปโปโรคนนี้ฮะดูครับจับบอลเบาๆจับไม่อยู่ครับปล่อยบอลหลุดไปเข้าทางฝั่งของจูบิโลฮะแล้วเขาก็จ่ายกันยิงง่ายๆเลยครับระยะนี้จับบอลไม่อยู่อย่างหายนะครับนั่นคือวินาทีความหายนะโดน 3-0 แบบงงๆนะแนวรับหลุดลุ่ย ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงในครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยน3ผู้เล่นเลยนะครับเปลี่ยนคิมเปลี่ยนบากาโยโก้เปลี่ยนอาราโนะออกใส่จอร์ดี้ซานเชสทานากะและก็สุภโชคสารชาติลงไปนะเนี่ยโชคกลับมาแล้วเห็นไหมเหงียนเบอร์ไหมเขาไม่ได้ทิ้งเขาเจ็บก็ดูสถานการณ์หน่อยพี่หวังจะล้อชาวบ้านเขามีข่าวหน่อยเป็นไม่ได้มันไม่เหมือนกับยุคนั้นนะตามติดชีวิตวานเฮาตามติดชีวิตคองเฟืองหายนะกันทุกคนลง4นาทียังโดนใบแดงมันมีข่าวให้เล่นทุกวันแต่ว่าข่าวของเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีให้เล่นโดยเฉพาะซูเปอร์สตาร์อย่างสุภโชค วันนี้นะครับสิ่งที่เห็นก็คือการจับสุภโชคสารชาติลงมาในช่วงครึ่งหลังแต่ว่าตำแหน่งของสุภโชคจะแปลกออกไปเรื่อยๆนะครับนอกจากหลังๆเอามาอยู่ตัวกลางแล้วล่าสุดเอาลงไปต่ำกว่านั้นอีกลงไปเชื่อมเกมครับแทนตำแหน่งของโคมาอิกับอาราโนะนั่นแหละลงไปเชื่อมเกมต่ำมากนะครับจังหวะรุกแทบจะมีน้อยเลยสำหรับสุภโชคสารชาติเขาไม่ให้ยืนสูงตำแหน่งโชคนี่มันดูแบบว่าเป็นตัวเชื่อมเกมจากตรงกลางเรียกว่ากว่าจะหาจังหวะเข้าไปป้วนเปี้ยนหน้ากรอบเนี่ยน้อยเอามากๆแต่มันจะมีอยู่ประมาณ2ช็อตในมั้งที่สุภโชคสร้างเกมก็คือการตัดบอลจากคู่แข่งได้แล้วก็เคลื่อนให้เพื่อนนะครับแต่เพื่อนก็จ่ายก็ล้ำหน้าไปนะไม่ได้มีอะไรหวือหวาแล้วก็อีกช็อตที่แบบว่าใกล้เคียงที่สุดนี่ก็คือสุภโชคเนี่ยอันนี้เหมือนกันนะฮะดักบอลได้จากจุดอันตรายแล้วก็จ่ายให้เพื่อนทะลุเข้าไปในกรอบครับเนี่ยหลุดถึงขนาดนี้เลยแต่เพื่อนยิงชนเสาในจังหวะนี้โดนปัดด้วยชนเสาด้วยมันก็เลยเป็นโอกาสที่น่าเสียดายมากๆที่สุภโชคจะทำผลงานนะยิ่งนับวัน สุภโชคลงไปต่ำเท่าไหร่ ยิ่งเหนื่อยมากขึ้น เพราะนอกจากจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดแล้ว ยังได้บอลน้อยอีกด้วย นึกภาพในทีมชาติสิ เอาสุภโชคไปยืนแทนวีระเทพหรือพีระดลอย่างเงี้ย คุณคิดว่าเกมจะออกมาดีแค่ไหน แต่ซัปโปโรทำแบบนั้นนะไดกิอิวามาสะทำทีมแบบนี้บอลมันต่อให้ชนะหรือว่าอะไรก็ช่าง มันจะตะกุกตะกักตลอดเวลา มันจะออกมาไม่สวยไม่ไหลลื่นนะครับบอลที่ได้เหมือนกัน ช่วงที่ทีมชุด 2 ของซัปโปโรลงมาได้ประตูเพิ่มถึง 2 ลูกนะ จบที่ 4-2 คือ 2 ลูกที่ได้เนี่ยมันก็มาจากเกมที่ไม่ได้สวยหรูนัก ได้บอลแล้วเปิดเข้าในคุกคลิกตรงนั้นนะครับแล้วก็ความสามารถของเจ้าจอร์ดี้ซานเชสที่เปลี่ยนตัวลงไปนั่นแหละดีดด้วยส้นเท้าเข้าไปอันนี้เป็นลูกเหนือธรรมชาติ แต่ว่ามันใกล้ระยะนั้นใกล้แล้ว และก็อีกลูกหนึ่งนะครับจาอิซุมิก็มาจากการบอมเข้าไปในโชคมาตัวหลอกตัวนี้นะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแดนหน้าเลยมาหลอกอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็เปิดเข้าไปหาอีเอซุมินะครับอิซุมิก็โขกเข้านะเป็น 4-2 ก็ตามมาได้แค่นั้น เกมนี้จบ 4-2 ซัปโปโรแพ้นะครับแต่ความสะใจก็คืออย่างหนึ่งคือเหงียนออกข่าวเมื่อวานนี้นะครับวันนี้สุภโชคลงตอกหน้าเลยบอกว่าอนาคตของสุภโชคจะมืดมนแล้วโดนซัปโปโรทอดทิ้งแล้วจะขายไปไหนก็ไม่รู้ วันนี้โชคลงอีกแล้วแต่สถานการณ์ไม่ค่อยดีนักเพราะว่ายิ่งจับไปเล่นต่ำอย่างที่บอกจะไม่มีความโดดเด่นมากขึ้นแน่เหนื่อยนะครับซัปโปโรหลังจากที่แพ้ให้กับจูบิโลอิวาตะในวันนี้นะครับก็จะอยู่อันดับที่ 13 นะหล่นไป 1 อันดับจูบิโลก็อยู่อันดับ 8 เหมือนเดิม ถ้าอยากเลื่อนชั้นจริงๆนะฮะต้องเปลี่ยนไดกิตอนนี้ครับเพราะว่าไดกิทรงบอลยังไม่ดีต่อให้ชนะก็ตามบอกแล้ว นั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมช่วงนี้นะครับกดไลค์กันเยอะๆช่วยดันฟีดกันหน่อยเพราะว่าคลิปมีปัญหานะหายไปเยอะทำให้ YouTube ไม่ค่อยดันฟีดให้บางคนเห็นบางคนไม่เห็นอย่างงี้นะช่วยๆกันวันนี้ไปแล้วจ้ะเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า